มีละครเรื่องหนึ่งเล่นโดยนักแสดงไทยและลาว มาดูว่าบทบาทกองหลอนในลาวเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยก็ประมาณ 4 ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ และก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง FC พี่น้องในประเทศไทยหลายๆ ท่านก็อยากทราบเรื่องกองหลอนที่เป็นข่าวที่สุดในประเทศลาว แล้วก็นักท่องเที่ยวไทยที่ไปเที่ยวใน สปป.ลาว ถูกจับถูกปรับไหม เกิดจากอะไร ทำไมมีเจ้าหน้าที่เหมือนไม่ใช่ตำรวจ เหมือนไม่ใช่ทหาร แต่มีอาวุธปืนเข้ามาควบคุมตัวแล้วมาจับปรับนักท่องเที่ยวไทย วันนี้ผมมีหนังเรื่องสั้นๆ นะครับ แสดงโดยชาคริต แย้มนาม แล้วก็นักแสดงจากชาวลาว ให้มาดูว่าบทบาทของกองหลอนเนี่ยเป็นแบบไหน มีบทบาทมากแค่ไหนใน สปป.ลาว เดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับทุกท่าน ถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
มีอะไรครับ
ເຈົ້າຕ້ອງໄປຫ້ອງການບ້ານເດີ້.
ไปไหนนะ
ຫ້ອງການບ້ານ.
ห้องการบ้าน อะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่เดี๋ยว นี่คุณใจยัง เอาจริงดิ จะเก็บไปไหนเนี่ย เอา
ເກັບມາແດ່ເດີ້.
เอา
ເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ເສຍຄ່າປັບໃໝເດີ້.
เท่าไหร่
50,000.
เท่าไหร่นะ
50.
50 50,000 50,000.
ແມ່ນ ໂອເຄ. ເນາະ ຕາມລະບຽບກົດໝາຍບ້ານເຮົາ ບໍ່ໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວໄປນອນເຮືອນປະຊາຊົນ ຫຼືສະຖານທີ່ສາທາລະນະຕ່າງໆ ໃຫ້ໄປນອນຢູ່ບ້ານພັກ ຫຼືເກສເຮົາເທົ່ານັ້ນ ເພາະວ່າຢ້ານເປັນອັນຕະລາຍເນາະ. ແຕ່ມື້ນີ້ໃຫ້ເຈົ້າພັກຢູ່ໃນຫ້ອງການບ້ານຊຸມເຮົາກ່ອນ.
ในห้อง
ແມ່ນ ນີ້ແຫຼະ ບ່ອນນີ້ແຫຼະ.
ตรงนี้เหรอ โอ้ 50,000 เนาะ โอ้ จ่ายค่าที่พักก็ได้นะ
ເອົາເຄື່ອງ.
นี่แหละครับทุกท่าน นี่คือบทบาทกองหลอนในประเทศลาว แสดงโดยชาคริต แย้มนาม แล้วก็นักแสดงจากชาวลาว อันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่านี่คือความจริง ระบบการปกครองในประเทศลาว ถ้าดูในคลิปนะฮะทุกคน ดูบรรยากาศ แล้วก็ลองจินตนาการว่าเวลาคุณไปเที่ยวใน สปป.ลาว คุณจะไปนั่งในที่ ใดที่หนึ่ง จะไปนั่งไปปูเสื่อนั่งกินดึกๆ ดื่นๆ หรือคุณจะไปปูเสื่อนั่งที่ใดสักแห่งหนึ่งในประเทศลาวเนี่ย มันไม่ได้นะ ไม่ได้เป็นอิสระนะครับทุกคน หรือคุณจะไปนอนที่บ้านเพื่อนก็ไม่ได้ กองหลอนก็พูดเอง คุณเห็นไหม นอนไม่ได้ อย่าไปบอกว่า โอ้ย ต้องขออนุญาต ก็คือไม่ได้ ก็คือไม่ได้ ถ้าคุณฝืน เขาอนุญาตคุณ แต่คุณต้องเสียเงินนะครับ เขาก็เก็บเงินเข้ากระเป๋าเขานะฮะ อันนี้นี่คือความจริง ในกฎหมายเขาก็บอกแล้วว่า ต้องนอนที่บ้านพักเท่านั้น เดี๋ยวจะเกิดอันตราย แต่เขาไม่อธิบายไงครับว่ามันจะเกิดอันตรายยังไง ถ้าไปนอนบ้านเพื่อนคนลาวมันจะเกิดอันตรายยังไง มันก็พูดแบบว่าไม่กล้าที่จะอธิบายว่า โอเค ระบบการปกครองเนี่ย คนจากที่อื่นที่ไกลไม่ต้องมาพัวพันหรือว่ามาใช้ชีวิตสนิทสนมกับคนลาว ยิ่งเป็นคนไทยก็ยิ่งระบบการปกครองไม่เหมือนกัน คนไทยกับลาวต้องแยกกันนะครับ เพราะว่าคุยภาษากันรู้เรื่อง แต่ระบบการปกครองเนี่ยมันสวนทางกันเป็นอย่างมาก ก็เลยต้องคัดแยกระหว่างคนไทยเนี่ยกับคนลาวเนี่ยต้องอยู่ห่างกันนะฮะ ก็อย่างที่กองหลอนเขาบอกว่าต้อง เห็นไหม ถูกจับปุ๊บ กองหลอนก็เก็บกับกางตุงกางเต็นท์เก็บหมดเลย แล้วให้ไปนอนที่ห้องการก็คือออฟฟิศนั่นแหละนะครับ เป็นที่ทำงานของกองหลอน แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปหาเช่าบ้านพัก เห็นไหมครับ ในจินตนาการพี่น้องคนไทยนี่ทำไมไปเที่ยวลาวแล้วเจอบ่อยกว่านักท่องเที่ยวประเทศอื่น เพราะคนไทยเนี่ยส่วนมากเขาจะมีความเป็นอิสระ เวลาที่เขาเที่ยวที่เมืองไทยเนาะ เขาจะไปพัทยา ภูเก็ต จะไปปูเสื่อนอนตรงไหนก็ได้ ไปเชียงใหม่ก็แล้วแต่ ไปปูเสื่อดึกๆ ดื่นๆ นะครับ กลางทุ่งไร่ทุ่งนา ข้างทาง มันก็เป็นอิสระนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ นั่นคือแผ่นดินไทยแล้วก็กฎหมายไทยนะครับ แต่ส่วนใน สปป. ลาวมันไม่ได้เลยนะฮะ เพราะว่าเขากลัว เขากลัวเรื่องความมั่นคง ไม่มีอย่างอื่นครับ เขากลัวเรื่องความมั่นคง เขาจะไม่ให้ต่างชาติเนี่ย หมายถึงจะมาใช้อิสระอยู่ในประเทศเขา ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ เหมือนใช้อำนาจนะครับ โอ้ มึงมาอยู่ในที่ของกูเนี่ย มึงจะต้องเคารพกฎหมายกู แต่ว่ากฎหมายมัน ถ้ามันโอเคนะ ถ้ามันเหมือนกับทุกๆ ประเทศนะ หมายถึงว่าถ้ามันโอเค สมเหตุสมผล หรือมันทันสมัยหน่อย มันก็โอเคอยู่ อันนี้กฎหมายมันก็ล้าหลังเกินเนาะทุกคน มันไม่สามารถที่จะยอมรับได้สำหรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทย หลายๆ ท่าน หลายๆ คนเนี่ยไปเที่ยวในลาว โอ้ย บางคนไปแล้วไม่อยากไปอีกเลย บางคนก็มีญาติพี่น้องก็ต้องไป นะครับ ไปชั่วคราวนานๆ ที แต่ถ้าจะให้ไปซ้ำจริงๆ เนี่ย บางคนก็เข็ดนะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบกองหลอนควบคุมตัวอะไรเงี้ย เหมือนเรามีความผิด แล้วมาก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย จับได้ก็เอาไปปรับ ปรับแล้วก็บอกว่าไปหาเช่าโรงแรม เอาไปหาเช่าโรงแรมหรือบ้านพักนอน ลองไปเที่ยวที่ สปป.ลาว ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ FC จะรู้สึกยังไงนะครับ ไม่ต้องไปโลกสวยหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ เขาบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ยังจะดื้อดัน โอ้ย ขออนุญาต ต้องไปแจ้ง กฎหมายเขาก็บอก ทนายแสงเขาก็บอก ทำไมนักท่องเที่ยวถึงถูกจับ คุณจำทนายแสงได้ไหมที่ผมนำเสนอ ทำไมนักท่องเที่ยวไทยหรือต่างชาติไปเที่ยวลาวแล้วถูกจับไปนอนบ้านเพื่อน เขาก็บอกแล้วว่าต้องไปนอนบ้านพัก ต้องไปนอนโรงแรม เขาไม่ให้มาพัวพันหรือว่าสนิทสนมกับคนลาวเกินขอบเขต เพราะว่าคนของเขาเนี่ยมันถูกล้างสมองโดยพวกคอมมิวนิสต์ไปแล้ว จะมาพูดยิ่งมาจากประเทศพวกเสรี พวกศักดินานะครับ ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับ สำหรับท่านไหนที่ไม่เคยไปเที่ยว สปป.ลาว นะครับ ก็ทำการบ้านดูหนังเรื่องนี้ ละครสั้นๆ เนี่ย อันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่านี่คือความจริง ไม่ต้องไปหาข้อมูลจากไหนแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ